เอาล่ะทุกคนได้เวลาส่งไม้ต่อแล้วครับผมสำหรับโมโตจิมะนะครับที่รับบทเป็นคาเมนไรเดอร์ก็อตชาร์ดนะครับผมนี่กำลังส่งกระบองต่อนะให้กับจีเนนนะผู้รับบทเป็นคาเมนไรเดอร์กาฟหรือกาบุนะครับผมนี่แสงแฟลชแบบรัวๆเลยนะต้องถ่ายนะเป็นนาทีที่แบบต้องถ่ายนาทีประวัติศาสตร์นะกำลังส่งไม้ต่อกันนะรุ่นพี่รุ่นน้องนะถึงจะอายุไม่ต่างกันเท่าไหร่นะแต่ต้องส่งแล้วนะเพราะก็อตชาร์ดนี่ต้องจบแล้วนะเพราะ กาบูเนี่ยกำลังจะมาในวันที่1กันยายนนี้แล้วครับผมก็โอ้โหในประเทศไทยนี่กระแสคุกรุ่นเยอะแยะมากมายนะสำหรับดราม่าก็อตชาร์ดนะก็อยู่ๆก็กระหึ่มขึ้นมาจนแบบเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นนะฮะคนไม่ชอบเยอะมากนะสำหรับในประเทศไทยนะแต่ได้ผมอ่านในแบบรีวิวของเพจต่างๆหรือว่าคอมเมนต์ต่างๆเนี่ยของแบบเพจต่างๆเนี่ยในญี่ปุ่นเขาก็ชอบก็อตชาร์ดนะมีพี่ไทยของเราหรือเปล่าที่ไม่ชอบอยู่ประเทศเดียวนะครับผมก็ ถึงเวลาที่ต้องส่งไม้ต่อแล้วล่ะนะฮะก็ นะหลุดดราม่าได้หรือยังนะฮะก็เหมือนว่าในบทความนะครับของทางญี่ปุ่นก็บอกว่าก็อตชาร์ดนี่คือเก็บ เคมี่นะครบ101ตัวแล้วฮะก็แต่ยังมีจุดไคลแม็กซ์นะเพราะยังไม่จบนะมันต้องมีไคลแม็กซ์อีกนะก็ ใครที่ชอบก็อตชาร์ดนะถึงจะเป็นน่าจะเป็นส่วนน้อยนะรวมถึงผมด้วยเนี่ยก็รอติดตามนะครับผมก็ จบและจบสักทีนะฮะก่อนที่ดราม่ามันจะคุกรุ่นนะครับผมแต่ก็ไม่น่าจะมีแล้วนะดราม่านะ <laughs> น่าจะจบได้แล้วนะครับผมใครที่รอมาไรเดอร์กราฟหรือกาบุอยู่เนี่ยก็วันที่1กันยายนนี้ครับก็จะได้รับชมกันแล้วนะครับผม แล้วก็นี่ครับจีเนนครับกำลังจะแปลงร่างต่อสาธารณชนนะครับแล้วก็ต่อสื่อครั้งแรกนะครับหลังจากที่มีการแถลงข่าวไปแล้วนะครับผมนี่ กำลังหมุนเข็มขัดเลยนะไอ้หมุนเข็มขัดเนี่ยผมนึกถึงการ หมุนน้ำแข็งใสเลยนะหมุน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 แล้วก็เกล็ดน้ำแข็งใสนั้นลงมานะอ้าวก้มไปซะแล้วอ้าวนี่นะครับผม เท่เลยทีเดียวนะฮะนี่ดูนี่ โอ้โห ว้าวกันเลยทีเดียวนี่